เออ
แต่แต่ทีนี้มานอนมานอนหลับอีกครั้งที่สองในฝันได้ว่าลงไปจับปลา
อืม จับ
จับปลา
ตีเป็นเลขอะไรแม่
นี่นี่ในหน้องนี่นี่ในน้องใน
เจ็ดแปดไง
จับก็เจ็ดปลาก็แปด
บ้าน ไม่รู้แต่ปิงมันเกาะในตีนอีกได้
อืมเกาะ
เออ
ปิงปลิงมันเกาะอยู่ตรงนี้
อืม
ทีนี้มันเคลียร์เท่าไรมันไม่ออก
ครับ
อืม
ทีนี้รอรอให้มันยืด ยืดตัวทีนี้เคลียร์เลยมันได้ออกไป
อืม ครับ
อันนี้ในฝันใช่ไหมคะ
ปลิงตัวเล็กในฝันน่ะ
ฝัน
อ๋อ
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดแปดห้า
ปริง
แม่ตีปิงเป็นหยังครับ
ปลิง บลูแล้ว
หนึ่งหรือเปล่า
แล้วงวดนี้แม่จะซื้อเลขอะไรเผื่อ
ซื้อไว้แล้วแปดห้าห้าแปดนะ
อ๋องวดนี้ซื้อ
ซื้อไว้แล้วลอตเตอรี่
แปดห้าห้าแปด
อืม
แล้วเห็นที่บอกว่าเห็นสองกับห้าล่ะ
ก็นั่นแหละไอตัวไอตัวกลางนั้นมันจำไม่ได้
อื
มันลืมเขามามามาลุกเขารู้สึกตัวเขาลงไปเยี่ยวเขาเลยมาฝันไอเลยเลยมาเปิดโทรศัพท์น่ะ
ม
อืม
ดูก็เลยตื่นขึ้นมาเลยลืมเลย
อืม
จำได้แต่อีตัวหน้าตัวหลังไอตัวกลาง
อืม
ทีหลัง
เลยจำไม่ได้
ตัวหน้าเลขสอง
แม่
จ้ะ
ตัวหลังเลข
ห้า
ห้า
ไอตัวกลางไม่รู้เลขอะไร
ตรง
อืม
อืม
นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก
สองแปดห้าหรือเปล่าแม่
ก็ไม่รู้แล้ว
สองแปดห้าอาชาลีโอ
สองหก
ไม่รู้แล้วก็มันจำไม่ได้แล้วไอ้ตัวกลางนั่นนะ
แม่แม่อย่างเงี้ยที่ผู้ใหญ่มาทำพิธีอย่างเงี้ยแล้ว
ฮะ
อืม
เราต้องรอลุ้นผู้ใหญ่ฝันอีกคืนนี้ไหมคะ
ก็รอลูกถ้าไม่เข้าเขาก็มาทางนี้ไง
อ๋อ
อืม
รอดู
เหรอ
ถ้าไม่เข้าทางพ่อใหญ่บำรุงก็มาทางแม่
ก่อนจาก ก็กว่ามัน อันนี้มันที่เท่าไหร่เนี่ย กว่ามันจะได้ออกมันก็
อืม
วันนี้วัน
คง
อีกหลายวันเนาะ
ที่หก
จ้ะมันก็กว่ามันจะได้ออกเนาะ
โอ้ยเหลืออีกหลายวัน
มันก็เหลืออยู่หลายวัน
อืม เดี๋ยวใกล้ๆวันเราถามเลย
เพราะมันฟันได้แล้วมันจำไม่ได้นี่
อืม นี่แหละสำคัญ
ไอ้ร้านตุ๊กนั่นแล้วก็มาฝันมันให้ฝันได้
เมื่อกี้ตุ๊กแกตุ๊กแกร้องกี่ครั้ง
สิบสอง
สิบตุ๊กแกร้องสิบสองครั้ง
จ้ะแต่ก่อนซื้อแปดห้าไอ้แปดเก้าเก้าแปดน่ะมันร้องแปด
แกนะมันมันมันสองสองเดือนแล้วมันไม่ร้องนะเนี่ยเพิ่งจะมาร้องอีกเนี่ยแต่ก่อนร้องบ่อย
มาร้องครั้งที่สองก็แปดเก้า
อืม
มาทีแล้วก็แปด
ครับ
แล้วก็มาเก้า
คือคือมากมันจะร้อง
อืม
มันร้องบ่อยๆแปดเก้าแปดเก้าอยู่ตรงนั้นแหละ
ลองขึ้นไป ถึงยี่สิบก็มีนะ
ก็เลยไปซื้อ
อืม
ครับมันถึงยี่สิบบางทีก็
แปดแปดเก้าเก้าแปดก็เลย
ก็ถ
สิบแปด
โดนู
กไป
สิบเก้า
ถูก
ไอ้งวันนั้นน่ะที่ไอ้
กับตัวเกน่ะ
เองมันนอนตรงนี้
อืมอ๋อวันนี้วันที่เจ็ดแม่
มันร้องถึง
จ้ะนี่นี่นี่มันเพิ่งมันหายหลายวันแล้วนี่นี่มาเพิ่งมันร้อง
ร้องเท่าไหร่สิบแปด มันก็ออกแปด
คุณอำนาจคุณแม่บอกว่าหน้า
อีกนี่
ผมก็ได้ร้อย
หน้าสองหลังห้า
จ้ะ
เนาะแต่ไม่รู้ตรงกลางจำไม่ได้
จ้ะแต่ไอ้ ตัวกลางไม่รู้จำไม่ได้
จำไม่ได้ก็ศูนย์เหรอเนาะ
ไม่รู้แล้ว
สองศูนย์ห้าป่ะแม่
มาร้องนี่นะนี่มานี่มาร้อง
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาบอกพ่อมันจำไม่ได้แล้ว
สองเดือนแล้วไม่
เพราะมันจำไม่ได้แล้ว
ตื่นขึ้นมานึกหานึกอะไรก็ไม่ไม่เจอเลยไอ้ตัวกลางน่ะ
อืม อืมอืม
จำได้แต่ข้างหน้าข้างหลังแค่นั้น
อืม
ไม่แน่เพื่อ
แต่ไม่ได้พูดให้เขาฟังแค่นั้นแหละ
ครับ
อย่าลืมตกแกร้องสิบสองเด้อ
อ่าตุ๊กแกร้องสิบสองใช่พ่อ
ครับครับ
จ้ะอย่าลืมตุ๊กแก
อ๋อ
มันมัน
ร้อง
มันไม่เคยร้องเพิ่งจะมาร้องเนี่ยนาน
นี่มันหลายแล้วเนาะตั้งตั้งแต่อืม
เออสองเดือนแล้ว เออแต่ก่อนมันร้องบ่อยนะมันก็ได้ได้กับกระตุกตุ๊กแกบ้างอ่ะ
อืม คือได้โชคกับตุ๊กแกนำโชค
ครับลำโชคมันบางทีมันร้องแปดบางทีก็ร้องเก้าอ่ะผมก็ซื้อแปดเก้ามันก็ออกแปดเก้าก็ถูกอะไร
อืม
อืม
ชุดก่อนมันร้องสิบแปดเนาะมันก็ออกแปดหนึ่งผมก็ได้ร้อยหนึ่ง
อืม อืม
อืม
เออตุ๊กแกแต่ช่วงช่วงไอ้รุ่นเขมรมันมาอยู่ตรงนี้นะ
อืม
แต่เขมรก็ฝันว่าไอ้นี่ต้นโพธิ์มันเห็นเจ้าแม่เนี่ยแหละไปบอกเขา
ครับ
เขาก็โดนสามสีงวดแหละ
วันนี้ท่านตุ๊กแกร้อง
ครับ
สิบสอง
สิบสองครั้ง
สิบสองครั้ง ก็ไม่ไม่เคยร้องผมเพิ่งจะมาร้องนี่นี่แหละผมว่าเอ๊ะ
อืม อืม
อ่ะตุ๊กแกเพิ่งเนี้ยมาร้องวันนี้ มันจะให้โชคหรือว่า
อืม ครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ครับ อันนี้เอออันนี้อ่ะ
ครับอ่ะ ไปต่อ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไป เดี๋ยวผมไปเลยเจ็ดสองสี่สามตัวนะฮะ
อืม ครับสามตัวแล้วล่างกับเจ็ดเจ็ด
เจ็ดสองสี่ล่างเจ็ดเจ็ดครับ
แล้วก็สาสื่อสารในใจก็ให้มาหกห้า
หกห้าครับ
ห้า
หกห้า
สื่อสารได้หกห้าแล้วก็สามตัวที่เห็นเจ็ดสองสี่
ก็ขอลำลากัน
แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับ
ครับก็ได้
ท่านผู้ชม
คือแล้วเราต้อง
เจ็ดมันชัดเนาะ
แต่
เออเจ็ดชัด
เจ็ดชัดมากเลย
มัน
เออเจ็ดชัดเนี่ยมีสี่สี่มาข้างหน้า
นี่ยังไม่ได้ปลูกอะไรเลยเพราะมัน
เก้าก็เก้าก็ชัดนะฮะ
มีเก้าอยู่ข้างหน้านี่
น้ำมันฝนตกมันทำอะไรเนี่ย
อืมเก้าก็ชัด
เจ็ดสี่
กำลังกำลังกำลัง
ต้นโพนี้อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ร้านมา ขายให้
โอ้ตั้งแต่ผมมาอยู่ตรงนี้ใหม่ๆ
มันว่า
อันพศ
ได้เลขอะไรบ้างเมื่อกี้ได้ยินเขาบอกไหม
พศสี่ศูนย์
แต่แต่ที่เลขฟันน่ะมันจำ
กำลังขึ้นใหม่ๆเลยแต่เล็ก
ตรงกลางไม่ได้ ที่รู้สึกตัวจำ
ๆมันโตเร็ว
สามตัว
อืมขึ้นพศสี่ศูนย์สี่
มันจำไม่ได้
ครับ
ศูนย์ตอนนี้ก็
อีตรงกลาง
อันนี้ก็สามหก
หก
มันจำได้แต่
สาม
สามหกสามก็
อีสองกับอีห้าอยู่ข้างหลัง
ห้าหกสามสิบกว่าปีละ
แต่อีตัวกลางน่ะมันจำไม่ได้
อ่าสามสิบกว่าปี
คืองวดนี้แม่ฝัน
ครับ
ฝัน
ได้สองกับห้าแต่ว่าตรงกลางยังไม่รู้
ตรงกลางมันได้สามตัว แต่ตรงกลางมันจำไม่ได้ รู้สึกตัวมามันมันลืมเลย
เน็ตหมุนครับก่อไป
นี่งวดจะ
โอ้ยชีวิตผมทำยังไงได้ฮะ
นี่แหละที่ฝัน
สองสองตัวหนึ่งห้าตัวหนึ่ง
ก็
จ้ะ
อยากให้คุณผู้ชมได้ชมเนาะ
แต่อีตรงกลางมันจำไม่ได้
สองตัวเจ็ดเจ็ด
ฮะ
สองตัวเจ็ดเจ็ดมันจะมันใจเยอะ
สองตัวเจ็ดเจ็ด
ครับ อันนี้ อันนี้ไว้เมื่อกี้นี่ตัดลวดเมื่อกี้นี่
อ๋อสองตัว
กลัวกล้องเกาะ
สองตัวบอกเจ็ดเจ็ดสามตัว
สองตัวเนี่ยผมมั่นใจอยู่
เจ็ด สองสี่
ครับ
แล้วก็
สองตัวมั่นใจเลยบอกพ่อ
ครับเจ็ดเจ็ดเนี่ยผมมั่นใจ
อ๋อเจ็ดเจ็ดคือคุณพ่อบำรุงมั่นใจนะฮะ
ครับ ครับเจ็ดเจ็ดแต่สื่อสารเขาให้ไอ้ไอ้หกห้าเนี่ยผมไม่ไม่มั่นใจเท่าไหร่
หกห้าพ่อไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
เออก็ ก็เออก็ให้หกห้าแต่ก็ให้ดูในจอมปลวกมันไม่เห็น ก็ไปเห็นไอ้เจ็ดเจ็ดนี่กับไอ้
อืม ครับ
เจ็ดสองสี่นี่
อืม
อืม
เจ็ดสองสี่หรือหรือกับสี่สองเจ็ดหรือเจ็ดสองอย่างนี้นะ
อืม
ต้องกลับไปกลับมาด้วย
ครับ ครับ
อันนี้สามตัว แต่ว่าผมว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยไอ้เจ็ดเจ็ดนะ
อืม ครับ
สองตัวอ่ะผมมั่นใจนะผมมั่นใจมาว่าเจ็ดเจ็ด
อืม คือคุณพ่อมั่นใจเจ็ดเจ็ด
ครับเบิ้ลหนึ่งเนี่ยว่าเบิ้ลครับ
เบิ้ลถ้าเบิ้ลมาก็
ว่าเจ็ดเจ็ด
ฝากเจ็ดเจ็ดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
ครับไม่ได้ ครับผมนั่งดูแล้ว
มัน
ผมว่าสมาธิผมดูแล้ว ผมมั่นใจเจ็ดเจ็ดเลย เพราะมันเข้ามาในหัวใจเลย
อืม
มันกระตุกเลยหัวใจมันก็อยู่ในใจ อ่ะ มันกระตุกขึ้นเลย
อืม อือฮึ
อืม
เพราะว่าพอพูดเจ็ดเจ็ดปุ๊บมันขึ้นเลย มันจะขึ้นติ๊ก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 อยู่ในใจอ่ะ
อืม
ครับ
ผมว่าเออมันใจเจ็ดเจ็ดอ่ะ
อืม
หัวนี้นะเพราะว่า
แล้วส่วนสามตัวล่ะครับพ่อ
สามตัวนี้ผมว่า ไอ้เจ็ดสองสี่ บางทีมันจะออกกลับบางทีนะสี่สองเจ็ดอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่ามันใจว่าไอ้เจ็ดสองสี่ผมว่าให้กลับกลับหน้ากลับหลังด้วยอย่างเงี้ยนะ
อืมเจ็ดสองสี่ก็ไปกลับหน้ากลับหลังไปหมุนเอา
ครับ ครับไปหมุนเอาแบบว่าเจ็ดสองสี่แล้วก็สี่สองเจ็ดอย่างเงี้ย
อืมเจ็ดสองสี่สี่สองเจ็ด
ครับ อ่าสามตัวมันอยู่อยู่เรานี่แหละ
อืม
ครับ
สองตัวล่างเหรอพ่อ
บนบนบน
บน
ล่างล่างเนี่ยเจ็ดเจ็ดสองตัว
อืม
มั่นใจเจ็ดเจ็ด
แล้วก็ห้าหก
ห้าหกนี้ก็ให้สื่อสารในในในใจเนาะก็สื่อสารมาให้หกห้าหกห้าให้ไปดูในจอมปลวกผมดูแล้วมันมันไม่เห็น แล้วผมก็ไม่ไม่มั่นใจเท่าไหร่ แต่ผมไปเห็นเจ็ดเจ็ดพอดีไปพบว่าเจ็ดเจ็ดปุ๊บมันมันใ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 จผมเนี่ยนะมันกระตุกขึ้นติ๊ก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 มันว่ามันใจว่าเจ็ดเจ็ดวันนี้นะ
อืม ครับพ่อ
อืม
สองตัวเจ็ดเจ็ดล่าง
อืม
ต้องซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน
ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณพ่อบำรุงมาก
สองตัว
ๆเลยที่เอื้อเฟื้อแล้วก็
ครับผม
แบ่งปันในส่วนของเรื่องราวของตัวเลขให้กับลูก
ครับ
ๆ หลาน ๆ นะครับ
ครับ
ลูกหลานท่านใดมีโชคมีลาภเดี๋ยวเราจะมาเป็นสะพานบุญร่วมกันนะถ้างวดนี้มาอีก
อาจจะได้ตั้งศาล
อาจจะมาได้ช่วยกันตั้งศาลนะพ่อเนาะ
ครับ
เพราะว่าความตั้งใจของท่าน
แต่ผมจะจะไม่ตั้งเร็ว ผมว่าจะให้ครบเจ็ดงวด ผมจะจะตั้งให้
ให้ครบเจ็ดงวดก่อน
ครับครับถ้าได้เจ็ดงวดผมจะตั้งเลย
ต้องครบเจ็ด
ถ้าถ้าถ้ายังไม่ถึงเจ็ดผมไม่ตั้งแล้ว
อื
ผมจะมีไอ้น้ำขวดน้ำอะไรไปไปวางนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง
ม คือตอนนี้ก็ถวายน้ำแดงน้ำส้มไปก่อนถ้าถูกเนาะ
ครับน้ำแดงน้ำส้มอย่างนั้นครับอ่าครับครับให้กินไปก่อนอ่าต้องให้ให้ได้ทั้งครบตั้งเจ็ดงวด
อืม ครับ
อ่า ถ้าได้ตั้งเจ็ดงวดปุ๊บผมก็จะตั้งศาลให้เลยประมาณเนี้ย
อืม
อืมผมดูในในดวงผมผมผมอาจมันไม่แน่นะผมว่า
ก็ผ่านมาแล้วสี่งวด
งวดที่งวดสุดท้ายผมอ่านไม่ได้ถ้าผมซื้อลอตเตอรี่ผมว่าจะได้รางวัลที่หนึ่งกันนะ
โอ้โห
ผมว่าผมตั้งใจ ไอ้งวดที่เจ็ดเนี่ยนะ
อ่า งวดที่เจ็ดมีลุ้นรางวัลที่หนึ่งฮะ
ผมมั่นใจ ครับ ผมว่ามันมั่นใจไว้เลยนี่
ครับ
ในใจผมนะ
ครับ
เออก็ก็นี่ผมตามผมฝันฝันมานะ
ฝันแม่น
ครับ ผมฝันแบบมีแต่พระมีอะไรมีแต่คนตายเขามาให้เห็นพ่อเห็นแม่อะไรบ้างเนี่ยอ่ะที่ตายไปแล้วเนี่ยบุรุษพี่สาวอีกก็เห็นฝันเห็นเรื่อย
อืม
ทุกวันเห็นแต่ไอ้พระกับกับคนครับ
อืม อีกไม่กี่เดือน
เดือนหน้า
แล้วน่าก็เดือนธันวานี่แหละ
อือฮึเดี๋ยว
อ๋อ
แล้วเราเดือนธันวา
จะ เตรียมต้อนรับเศรษฐีใหม่
ครับ
ครับ
เตรียมต้อนรับเศรษฐีใหม่
อันนี้นี่สิบหกเนาะแล้วก็สิบหกอ่าพฤศจิกาเป็นวันที่ห้าวันที่หนึ่งธันวา แล้วก็วันที่สิบหกธันวาคือสุดท้ายอ่ะอืมสิ้นปีด้วย
อืม
สิบหกธันวา
ครับ ปีอ่างวดสุดท้ายอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวมาร่วมแสดงความยินดีกับผู้ใหญ่
ดี
ครับ
นะคะ
ครับผู้ใหญ่มั่นใจ
อันนี้ ครับ มันใจงวด
ว่าจะตัวเองจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับ ผมมั่นใจงวดสุดท้ายเนี่ยผมว่ามั่นใจนะถ้าผมผมซื้อลอตเตอรี่นะผมมั่นใจเลย
อืม
จะเอาสักหกล้านสิบสองล้านหรือกี่
สิบ ผมจะเอาสิบสองล้านนะ
อ๋อจะเอาสิบสองล้านอ๋อ
ครับ สิบสองล้านผมจะทำบุญอะไรเนี่ยผมจะจัดงานยิ่งใหญ่เลยอย่างเนี้ย
ครับอืม
ไรสวนนี่แหละ
อาจจะได้มาร่วมบุญกันด้วย
ผมจะทำ modern modern อะไร ผมจะทำสร้างไว้นี่เลย
อ๋อ สุดยอดเลยมีความฝัน
นะครับครับ
ขอให้ฝันของคุณพ่อเป็นจริงครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณมาก
ครับผม
ๆสำหรับการแบ่งปันเรื่องราวของตัวเลขเรื่องราวของโชคลาภขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
ครับผม ครับผม
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน
ครับ
สุรินทีวีด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับคุณพ่อครับลำลากันไปสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ความเห็นไม่ตรงกันการพนันจึงเกิดขึ้นครับ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่เห็นเป็นตัวเลขอะไรนะครับ
แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ
อืม ทางหลาย ๆ ช่องตอนนี้
อืม
จ้องอยู่ที่
แป้ง
เป็นหกสี่
อ่า ตอนนี้คุณพ่อจะดูเองแล้วนะฮะ
อ่ารู้เลยนะ
ให้โอกาสทุกคนดูแล้ว ตอนนี้พ่อจะดูเอง
อ่าส่งด้วย อืม
อืม
เห็นเป็นตัวเลขอะไรบ้างครับ
โอ้เสียงมาหอน
รอผู้ใหญ่นะฮะ หมาหอนแล้วนะครับ ตอนนี้คืนมันโกนครับหมาหอนแล้ว
แต่เขาบอกว่าให้ให้ให้ดูนี่หกห้าวัน
อืมเขาบอกให้ดูในนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับดูหกห้า
หกห้า
แต่มันมาเห็นสี่ห้านี่มีสี่นี่ห้า
เออ
อืมเขาบอกให้ดูตอนแรกหกห้านะพ่อเนาะ
ครับ มันนี่มันมาเจอสี่ห้า
พ่อก็มาเจอสี่ห้า
ครับ
หกศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าหกแปด
ในปิดใช้นะดูดิ
นะครับไฟฉายครับพ่อครับ
ครับ
ส่องดูกันชัดๆนะฮะ
หืมไอ้ไอ้ไอ้อันนี้อันนี้จะเป็นหนึ่งหรือจะเป็นสองนี่แหละคล้ายๆกันเนี่ย
อืม เจ็ดหรือสอง
อันนี้เจ็ดนี่เนี่ย
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เห็นไหมเจ็ดชัดไหม เจ็ดชัดไหมนั่นน่ะ
อืม
ไอ้ตรงนี้เนี่ย
ชัดครับ
อืม เห็นอยู่ค่ะ
มีคนเห็นอยู่นะครับ
เนี่ยนี่เจ็ด
อืมมีคนก็เห็นอยู่เจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
แต่ตรงนี้มีสี่
มีสี่
อ่ามีสี่ไอ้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 ข้างล่างนี่จะเป็นห้าหรือมันก็ไม่ใช่อะคล้ายๆกับสี่เจ็ดนั่นเนี่ย
อืม ครับ
ในตรงเนี้ยเนี่ยอันนี้นี่สี่อันนี้สี่เจ็ดแต่เขาว่าให้ให้ให้ดูหกห้าก็บอกว่าให้ดูหกห้าแต่มันคล้ายๆเจ็ดห้าหรือเจ็ดหนึ่งเนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ยดูที่เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวท้ายเนี่ย
ครับ
เจ็ดสี่ครับ
ครับ
เจ็ดสี่ว่ะอันนี้เนี่ยอันนี้เจ็ดแต่นี่อันนี้ตัวท้ายเนี่ยสี่ป่ะ
สี่ครับ